ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ครับหรือว่าเป็นตัวอื่นเนี่ยครับ ลงไปได้ไม่กี่นาทีครับเจอกันอีกแล้วปลาตะเพียน ใสสวยๆครับ ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็สวัสดีนานานักตกปลาที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องอนันต์ ชาแนล Fishing Thailand ช่องที่จะพาท่านผู้ชมเพลิดเพลินไปกับการตกปลาครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมา test เหยื่อนะครับ เหยื่อที่ผมนำมา test วันนี้ก็คือเหยื่อหัวคะมำท่านผู้ชมครับเหยื่อหัวคะมำครับ อ่าเหยื่อหัวคะมำอ่าที่ผมมา test ก็คือเป็นเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งนะครับ เหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งครับเป็นมะพร้าวคั่วเข้มข้นสูตรหนึ่งครับผม วันนี้ก็ มาตกตะกร้อหน้าดินครับท่านผู้ชมครับเบ็ดที่ผมเอามาก็ผมเอามา หกคันนะครับ ตะกร้อที่ผมใช้ครับก็เป็นตะกร้อขนาดกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นตะกร้อขนาดกลางครับนี่ นี่ครับ ตะกั่วที่ผมใช้ก็เป็นตะกั่วแบบฟักทองครับ ขนาดกลางเหมือนกันครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าน้ำไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ แล้วก็ดวงเบ็ดครับดวงเบ็ดผมใช้เป็นของจินดามณีครับนี่ เป็นของจินดามณีเบอร์ห้า จินดามณีเบอร์ห้าครับ นี่ ผูกใส่สายหน้า ความยาวสุดท้ายนี่ก็ประมาณสิบเซนครับประมาณสิบเซน สายบนเนี่ยผมใช้ประมาณความยาวประมาณแปดเซนครับท่านผู้ชมประมาณแปดเซน โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าเหยื่อหัวคะมำที่ผมนำมา test วันนี้ครับเหยื่อเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งที่ผมนำมา test วันนี้ครับ ว่าจะได้กี่แต้มครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ไม่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแต้มแรกครับ เหยื่อหัวคะมำครับท่านผู้ชมปลาตะเพียนครับนี่ไอ้สวยๆครับ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ครับหรือว่าเป็นตัวอื่นเนี่ยครับใส่สวยๆครับตะเพียนครับ แหกหมานครับลงประมาณนั้นลงเบ็ดได้ประมาณสักห้านาทีครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเข้าครั้งที่สองคันเดิมครับได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับโอเคครับ มีลุ้นครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมดูดูคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายอยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงกระดิ่งผมนึกว่าเสียงกระดิ่งในโทรศัพท์ครับที่ไหนได้ครับ ปลากินเบ็ด ที่ไหนได้ปลากินเบ็ดครับวิ่งไปไม่ทันเมื่อกี้ผมปล่อยก่อนหลุดก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับเหยื่อหัวคะมำทำงานอีกแล้วครับนี่ครับ ลงไปได้ไม่กี่นาทีครับเจอกันอีกแล้วปลาตะเพียน ใสสวยๆครับคลองท่าลาดครับหมายใต้สะพานครับท่านผู้ชมครับนี่ ยอดครับท่านผู้ชมเป็นไงครับ เจ๋ว โอเคครับท่านผู้ชมครับผมเปลี่ยนเหยื่อชุดที่สองลงไปเรียบร้อยแล้วครับทั้งห้าคันครับ ระหว่างที่ผมเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้ก็มีคันหนึ่งครับที่ นี่ครับคันสีแดงครับ มีดึงเข้ามาตอดครับ แต่ก็ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับเหยื่อชุดที่สองจะได้กี่ตัวครับ เอาละครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปลาตะเพียนครับผมนึกว่าปลาใหญ่เมื่อกี้หนักอึ้งเลยที่ไหนได้ติดไม้เลยติดที่ไหนได้ติดไม้เลยติดที่ไหนได้ติดไม้เลยติดกิ่งไม้มาด้วยครับ โอ้ย ผมนึกว่าปลาใหญ่เมื่อกี้ นี่ครับตัวที่สามของวันนี้ครับเหยื่อหัวคะมำครับ ยังไงก็ฝากเหยื่อหัวคะมำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ น้าๆตัวปลาแล้วนะครับนี่ครับเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งครับสูตรหนึ่งมะพร้าวคั่วเข้มข้นครับนี่ สุดยอดครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวที่สี่ของวันนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ ปลากระมังครับท่านผู้ชมครับปลากระมังตัวที่สี่ของวันนี้ครับเหยื่อหัวคะมำครับ สุดยอดครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเหยื่อที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งนะครับผม อ่าเป็นมะพร้าวคั่วเข้มข้นครับสูตรหนึ่ง อันนี้ผมก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วผสมมาจากบ้านแล้ว ผมหมักไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับท่านผู้ชมหมักทิ้งไว้หนึ่งคืน โอเคเดี๋ยวผมจะปั้นตะกร้อให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า อ่าเป็นยังไง โอ้ท่านผู้ชมครับ ผมนึกว่าปลาใหญ่ครับท่านผู้ชมครับปลากระมังครับโอ้ดึงโคตรแรงเลยครับเนี่ยครับ ตัวที่ห้าของวันนี้ครับเหยื่อของกระมังครับสุดยอดครับ โอ้ผมนึกว่าปลาใหญ่เมื่อกี้ ดึงหัวทิ่มเลย ปั้นเหยื่ออยู่ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้น้ำที่คลองข้างล่างนะครับก็ลดระดับลงค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับวันนี้ แต่น้ำก็มีสีน้ำเป็นสีแดงครับนี่ครับ ลดลงจากครั้งก่อนค่อนข้างที่เยอะอยู่ครับ นี่ครับระดับน้ำลงค่อนข้างที่ลงไปเยอะอยู่ครับ นี่ครับ ปกติจะอยู่ตรงข้างบนแถวๆนี้ครับอันนี้ลงไปประมาณสักเมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่ง นี่ครับบรรยากาศครับ ก็ มีเข้ามาเรื่อยๆครับปลา ไม่ทำให้เราเหงาครับมาเรื่อยครับแต่ก็ไม่ถี่มากเกินไปครับ ประมาณยี่สิบนาทีก็เข้าครั้งหนึ่งครับ ส่วนมากจะเข้าช่วงเปลี่ยนเหยื่อใหม่ๆครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่ๆจะเข้าดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแต้มที่หกของวันนี้ครับปลากระมังครับ <laughs> เพิ่งจะตั้งกล้องเปลี่ยนเมื่อกี้ครับนี่ครับ ตัวที่หกครับ มันหมานครับ ตัวที่เจ็ดครับท่านผู้ชมครับปลากระมังครับโอ้โหดึงเหมือนปลาใหญ่เลยเนี่ยครับตัวที่เจ็ดตัวเล็กๆเอง สุดยอดครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เหมือนพายุจะเข้าแล้วครับเริ่มมืดมาแล้วเริ่มครึ้มมาแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บย้ายของเข้าไปใต้สะพานก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับฝนเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ คันที่สองกำลังเข้าครับ เดี๋ยวผมจะเก็บของ เดี๋ยวผมจะเก็บของเข้าร่มก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับฝนก็ตกปลาก็เข้าครับมาอีกแล้วตัวนึงครับปลากระมังครับโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้หลบเข้ามาอยู่ใต้สะพานแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ อยู่ใต้สะพานเรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนนี้ฝนก็ตกค่อนข้างที่จะแรงครับแต่ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ แต่แรงที่ฝนครับท่านผู้ชม ผมก็ปล่อยเบ็ดทิ้งไว้ตรงนู้นครับ <laughs> ปลาก็เข้า ฝนก็ตกครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมผมจะถ่ายบรรยากาศใต้สะพานให้ท่านผู้ชมได้ดูครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ อะไรครับท่านผู้ชมครับ โอเค ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศใต้สะพานเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชม อยู่คนเดียวครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีครับอ้าว ก็มีเจ้าปู่ครับเจ้าที่ปกปักรักษา สะพานแห่งนี้ครับท่านผู้ชม ก็ ขอท่านขอเจ้าที่เรียบร้อยแล้วขอท่านแล้วนะว่าขอพักอยู่ใต้สะพานหน่อยนะครับ พอดีฝนตกเข้ามาหลบฝนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา รอให้ฝนหยุดตกแล้วค่อยไปลุ้นปลากันต่อนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู บรรยากาศด้านล่างครับ ด้านสะพานแต่ผมไม่ลงไปนะครับท่านผู้ชมผมอยู่ข้างบนนะ นี่ เมื่อกี้จุด จุดนี้ครับคือจุดที่เราตีเบ็ดลงไปครับเอ่อผมอยู่ตรงนั้นครับอยู่ฝั่งนู้น เราตีเบ็ดลงมาฝั่งนี้ครับ นี่คือตอหม้อแรกครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นสะพานสองครับ นี่ บรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะดีครับท่านผู้ชม น้ำลงครับน้ำลงเห็นโขดหินเลย โอเคครับก็มี อุปกรณ์ดักปลาของชาวบ้านครับที่เอามาใส่ไว้น่าจะเป็นใส่พวกปลาคัง พวกปลากดคังเนี่ยนะครับ ใส่พวกปลากดคังเอาไว้ โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็จะ หยุดเอาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวฝนหยุด ฝนหยุดเสร็จแล้วเราไปเจอกันที่เบ็ดครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกแล้วครับเดี๋ยวเรามาลุ้นปลากันต่อครับ <laughs> โอเคครับผมก็เอาแค่เหยื่อกับกระเป๋า ชุดเบ็ดมาเท่านั้นนะครับที่เหลือก็ไว้ในใต้สะพานไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเผื่อฝนกลับมาอีก โอเคโอเค คันนี้โดนหรือเปล่าเนี่ย ล้มไป ลื่นระวังลื่นนะท่านผู้ชมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บอกตัวเองครับท่านผู้ชม โดนหรือเปล่าวะ ไม่น่าโดนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนนะท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมมีอะไรบางอย่างจะให้ท่านท่านท่านผู้ชมดูครับอึ๊บ ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ นี่ ลื่นลื่นลื่น หาอะไรมาเสียบค้ำไว้ ลื่นมากเลย นี่ครับ มีนักโทษกำลังจะแหกคุกครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ พยายามที่จะแหกคุกครับ ผมต้องทำยังไงดีครับท่านผู้ชม จะช่วยหรือว่าจะ ยังไง <laughs> โอเคครับ หลุดเรียบร้อยครับนักโทษโดนฝนพยายามที่จะแหกคุกครับ แหกไม่ได้ครับ โอเคครับ ไปครับกลับอึ๊บ โอเคครับท่านผู้ชมครับโอ้โหหลังจากฝนหยุดประมาณสักสองนาทีครับ เข้ามาอีกแล้วครับปลาตะเพียนครับนี่ครับใส่ ใส่ทอดครับใส่ทอดเลย นี่ตัวที่แปดครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นปลากันต่อครับ ตัวที่สิบครับท่านผู้ชมครับตัวที่สิบครับ ตัวที่สิบครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เหยื่อของเราก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ครับ เหยื่อหัวคะมำครับก็ใกล้จะหมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวบทเหยื่อชุดนี้ผมก็จะ ขออนุญาตกลับแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าสภาพอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับ มีทั้งฝนตกแดดออกแล้วก็รถติดครับ รถติดลมครับท่านผู้ชม โอเคครับแต่ก็ยังได้ตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกสักพักครับรอเหยื่อหมดแล้วก็รอเหยื่อชุดนี้ครับ น่าจะได้ตัวเพิ่มครับท่านผู้ชมผมเมื่อกี้ผมเห็น ปลาขึ้นตรงนั้นครับค่อนข้างที่จะใหญ่ครับน่าจะเป็นไซส์สักประมาณโลหนึ่งครับ เป็นปลากาครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าขอให้เข้าเหยื่อหัวคะมำเถอะ จะได้เบ็ดจะได้หัวคะมำสมชื่อจริง โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวครับปลาตะเพียนครับนี่ครับ ตะเพียนตัวที่สิบเอ็ดครับใสสวยแล้วครับนี่ครับ ท่านผู้ชม ใสสวยๆครับตัวที่สิบเอ็ดครับท่านผู้ชมครับสุดยอดครับ ว้าว วันนี้เหยื่อหัวคะมำทำงานสุดยอดเลยครับเข้าดีมากครับท่านผู้ชมครับเข้าเป็นเข้าเลยช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ รอเหยื่อหมดนะครับว่าจะได้กี่แต้มครับ โอเคครับ แต้มที่สิบสองครับท่านผู้ชมครับนี่ ตัวที่สิบสองของวันนี้ครับท่านผู้ชมเหยื่อหัวคะมำครับเด็ดจริงๆครับ เพียนไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม เพียนไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแล้ว เพียนไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ บอกกระมัมสูตรหนึ่งครับผมฝากด้วยครับสุดยอดครับตะเพียนไซส์ใหญ่เลย โอ้โห ไม่เอาสวิงมาด้วยครับวันนี้ แล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับท่านผู้ชมหลังจากรอไปนานรอตั้งนานครับเข้ามาแล้วครับปลาตะเพียนครับเหยื่อหัวคะมำครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ ใจสวยๆครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เหยื่อตกปลาหัวคะมำก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหมดแล้ว ผมใส่ตะกร้อไปชุดสุดท้ายแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวชุดสุดท้ายนี้หมดก็ ต้องกลับกันแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับน้ำของผมครับ น้ำดื่มผมก็หมดไปแล้วครับนี่ครับ น้ำดื่มผมหมดไปแล้วผมคงอยู่ต่อไม่ได้ด้วยครับ หิวไอ้ข้าวหมดยังอยู่ได้ครับแต่น้ำหมดอยู่ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวอีกสักพักครับลุ้นอีกสักพักหนึ่งครับประมาณสักสิบยี่สิบนาทีครับ ถ้าปลาไม่เข้าผมก็จะเก็บเบ็ดกลับแล้วครับ วันนี้ก็ ผลงานก็ได้เยอะพอสมควรครับกับเหยื่อหัวคะมำครับสูตรหนึ่งครับมะพร้าวคั่วเข้มข้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้กันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู ผลงานเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งนะครับมะพร้าวคั่วเข้มข้นครับ นี่ครับกับหมายธรรมชาติครับหมายคลองท่าลาดครับท่านผู้ชม หมายคลองท่าลาดใต้สะพาน หมายใต้สะพานครับนี่ครับ โอ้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  รุนแรงรุนแรง เป็นปลาตะเพียนกับปลาตะกะมังครับนี่ครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ ก็มีปลาตะเพียนไซส์เกือบโลหนึ่งตัวครับนี่ครับ น่าจะ เจ็ดแปดขีดนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาตะเพียนตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยตกได้ครับนี่ครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ผลงานเหยื่อหัวคะมำครับสูตรหนึ่งครับ โอเคครับ สำหรับผลงานวันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับเยอะพอสมควรครับ ถือว่าผ่านครับกับหมายธรรมชาติครับ แต่เสียดายครับหมายนี้ไม่มีเอ่อไม่มีปลานิลครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วถ้ามีปลานิลปลานิลเข้าแล้วครับ เหยื่อหัวคะมำครับปลานิลเข้าเข้าดีด้วยแหละ แต่หมายนี้ไม่มีไม่มี น่าจะไม่มีปลานิลครับ ปลาตะเพียนก็ชอบครับเหยื่อนี้ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับหมายแล้วครับท่านผู้ชมครับก่อนเก็บครับนี่ครับใสสวยๆครับ สุดยอดแล้วครับกินทุกเม็ดครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เทสเหยื่อหัวคะมำครับสูตรหนึ่งครับ มะพร้าวคั่วสูตรเข้มข้นครับ สูตรหนึ่งครับ ผลงานวันนี้ก็ได้มาทั้งหมดสิบหกแต้มนะครับท่านผู้ชมครับเป็นปลาตะเพียนกับปลากระมังครับมีปลาตะเพียนไซส์เกือบโลหนึ่งตัวครับไซส์ใหญ่เลยครับโอเคครับสำหรับน้าๆท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อครับเหยื่อหัวคะมำครับสูตรหนึ่งสูตรสองครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ติดต่อขอสั่งซื้อได้ครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาจนถึงนาทีนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องอนันต์ชาแนลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ โอ้โห สุดยอดครับ